สวัสดีทุกคนกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำการปั้มแชร์ Facebook นะครับทำยังไงมีกี่ขั้นตอนก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และเอาไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับเข้า Google ไปก่อนนะครับ พิมพ์เว็บไซต์ smmdola.com นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ก็อยู่อันแรกเลยนะครับให้คลิกเข้าไปเลยนะ ก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านไปได้เลยนะครับอันนี้แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยารหัสผ่านนะครับ ถ้ากรอกครบทั้ง 4 อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมตรงนี้ด้วย เพื่อทำการสมัครนั่นเองนะครับ พอสมัครกันแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลย เว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ ก็จะเป็นเหลืองๆทองๆแบบนี้เลยนะทุกคน ก็มาดูตรงหมวดหมู่ก่อนนะครับ หมวดหมู่เนี่ยครับ Facebook นะครับกับ TikTok เนาะ ตอนนี้อนาคตก็อาจจะมีเพิ่มอื่นๆเข้ามาอีกนะครับ ส่วน Facebook นะครับเพิ่มไลค์โพสต์นะครับ แล้วก็เพิ่มไลค์โพสต์แบบคนไทยนะครับปั๊มอีโมจิเพิ่มผู้ติดตามก็เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ แชร์โพสต์เพิ่มคนดูไลฟ์สดแล้วก็เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ส่วน TikTok ก็ให้เพื่อนๆดูเอาเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแต่ผมก็จะมาหัวข้อแชร์โพสต์ตรงนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการนะครับ ก็จะมีอยู่อันเดียวนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกไปเลย แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับ เป็นลิงก์โพสต์นั่นเองนะครับ กดไปที่วันที่และเวลาตรงนี้นะครับ ปรับโพสต์ของท่านนะครับ เป็นสาธารณะนะครับ แล้วกด Copy ลิงก์ด้านบนแล้ววางไปเลยนะครับ แล้วดูตรงจำนวนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาแชร์เท่าไหร่นะ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ 300 นะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ ขั้นต่ำนะ ค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมานะ ให้ทุกคนกดคำว่าส่งตรงนี้ได้เลย ระบบก็บอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับขึ้นหน้าต่างเขียวๆนี้ให้ทุกคนทำการรอยอดแชร์เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเอง ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเองนะครับ ที่มาทำรายการกันนะ ในระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์เว็บไซต์นะประวัติการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ ด้านหน้าสถานะรอการดำเนินการคงเหลือ 300 นะครับ ก็คือจำนวนที่เราเลือกไปบริการกับค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการเติมเงิน การเติมเงินมีอยู่ 4 ช่องทางนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet คริปโตและ Perfect Money นะครับ ให้ทุกคนนะครับเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ กรอกยอดเงินไปตรงนี้กดจ่ายครับ หน้าต่างสแกนขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ ระบบก็จะเติมให้อัตโนมัติเลยนะครับ รอเพียงไม่กี่วินาทีเองนะ ก็เติมให้รวดเร็วกันจริงๆ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้นะจะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นั่นเองนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลย เอาเป็นว่าถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวไปเลยนะครับ ด้านซ้ายกดคำว่าดูด้านขวานะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยเลย แล้วดูตรงหมายเหตุด้วยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้นะถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะลองติดต่อสอบถามแอดมินนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์หรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ ในการสั่งซื้อให้มาตรงคำว่าตั๋วตรงนี้นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตั๋วไปนะครับ แอดมินทางเว็บไซต์ก็จะทำการบริการเพื่อนๆอยู่นั่นเอง แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะ การแนะนำเพื่อนก็ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ Copy link แนะนำแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนนะครับเติมยอดฝากมาเท่าไหร่ผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 3% นั่นเองนะครับ มีรายได้เสริมกันด้วยนะ เว็บไซต์ให้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะมารีวิวนะครับ SMM Dollar เดี๋ยวขออนุญาตไปดูยอดแชร์ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ลอง refresh ก่อนครับ1ที แล้วก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ refresh หน้าต่างมันก็ขึ้นมาเลยนะทุกคนก็ทุกคนนะครับอยากปั๊มแชร์แบบรวดเร็วอย่างนี้นะครับ ปั๊มไลค์ปั๊มถูกใจนะครับ หรือเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ เพิ่มการตลาดหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ตัวเองนะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะ มาที่เว็บไซต์นะครับ SMM Dollar แบบนี้นะครับ พิมพ์ใน Google นะ smmdollar.com นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ